ณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขัน ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งได้มาเป็นประธานพิธีเปิด โครงการแข่งขันฟุตบอล 7 คนอบจ.สิงห์บุรีครับ ต่อต้านยาเสพติดครั้งที่ 14 ประจำปี 2567 ในวันนี้ เนื่องจากปัญหายาเสพติดถือ เป็นภัยร้ายแรง ที่สร้างความเดือดร้อนทำลายคุณภาพชีวิตของประชาชน ดังนั้นทุกภาคส่วนจึงต้องประสานความร่วมมือกันในการดำเนินงานจัดกิจกรรมโครงการต่างๆขึ้น ซึ่งการแข่งขันฟุตบอล 7 คนในครั้งนี้ นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีส่วนสำคัญ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อเป็นทางเลือกให้ยุวชน เยาวชน นักเรียน นักศึกษา สามารถทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยเฉพาะการใช้กีฬาฟุตบอลเป็นสื่อกลาง ในการเชื่อมความสัมพันธ์
ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี ในนามของคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขัน ฟุตบอล 7 คนอบจ.สิงห์บุรีครับ ต่อต้านยาเสพติดครั้งที่ 14 ประจำปีพ.ศ. 2567 ดิฉันขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ โครงการแข่งขันฟุตบอล 7 คนเป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสิงห์บุรี และสมาคมกีฬาจังหวัดสิงห์บุรี
3 2 1 ขณะนี้นะคะก็ได้ นี่คือสัญญาณของกีฬาอบจนะคะฟุตบอล7คนกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
มีคุยกับ น้องๆนักกีฬาด้วยนะคะ กำลังคุยกับทีมนครสิงห์นะคะกับอบต.ทองเอนนะคะ เด็กๆนะคะจำไว้นะคะคนนี้นายกอบจนะคะเจอที่ไหนเข้าไปไหว้เข้าไปทักทายได้นะคะคนที่เดินถัดมา
นะคะตอนนี้ ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวท่าน ประธานเดินมาถึงนี้ก็จะได้ถ่ายรูปรวมนะคะถ่ายเป็นรูปหมู่กับนักกีฬาด้วยนะคะเดี๋ยวท่านประธานทักทายเด็กๆสักครู่นึงนะให้ท่านเดินมาถึงตรงกลางนี้เราก็ตั้งแถวถ่ายรูปหมู่กันเลยนะคะ
ถอยระวังขา
เลยก็ไม่ได้นะก็จะพอได้ประมาณนี้ก็คือ 11 13 15 17 และ 19 นะคะ ตามที่ท่าน
นอกกติกาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีนะครับอัดฉีดเงินรางวัลชนะเลิศทุกรุ่นนะครับ เพิ่มอีกรุ่นละ 2,000 บาทครับ ขอเสียงปรบมือให้นายกนะครับ ผู้จัดการทีมและน้องๆ อันนี้อยู่เพิ่มเติมนะครับ ยังไงติดต่อกับฝ่ายจัดการแข่งขันและก็กรรม
ที่ 2 นะครับ ในรุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน 13 ปีนะครับ ทีมอบต.วิหารขาวจูเนียร์จะพบกับทีมนักรบบ้านระจันนะครับ ครับขอให้นักกีฬาทั้งสองจูเนียร์นะครับทีม นักรบบ้านระจันนะครับ